สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ก็ deck profile Bang Dream ต่อนะครับ ช่วงนี้คุณพ่อจะทำ deck profile Bang Dream ยาวๆเลยนะ ระหว่างรอ VBT 06 ออกนะครับ ก็วันนี้จะเป็น deck Hello Happy World นะครับ ก็เป็น deck โคตร meta ในตอนนี้นะฮะ เป็น deck ที่ใครเจอมาก็กรี๊ดนะฮะ คือความโหดร้ายของโคโคโรช่างโหดร้ายมากเหลือเกินนะครับมาเริ่มกันเลยนะจะได้ไม่ช้านะครับมาHappy Hello เป็น deck ที่ไม่ fix ตัวเริ่มเหมือนกัน ก็สามารถใส่เป็นใครก็ได้ไม่ซีเรียสแต่ว่าก็ deck มันเป็น deck โคโคโรนะ ก็ใส่เป็นโคโคโรไปนั่นแหละนะครับเลยทับจัว ถ้าคู่แข่งเป็นเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าได้ quick shield ขึ้นมือนะครับ ง่ายมาก อ่ะ เกรด3ก็แน่นอนนะครับว่า Happy Hello ก็ต้องใช้เป็นโคโคโร4ใบนะฮะ เกรด3มี force 13,000 skill auto vanguard เมื่อลงสนามเมื่อเข้าช่อง van นั่นแหละ ค้นหาการ์ดที่ติดชื่อมิเชลหนึ่งใบจากกองหรือจาก drop call ลงช่อง rear นะครับ อีก skill หนึ่ง เมื่อ unit นี้โจมตีในช่อง van นะ skill ในช่อง auto ในช่อง van นะครับ เมื่อมันโจมตี สามารถลาก Happy Hello จากมือหนึ่งใบลงสนามได้นะครับ ก็ลากฟรีเพิ่ม1 wave ฟรีๆนะฮะ ก็เป็นคนเดียวที่ไม่เหมือนกับ เกรด3ใบอื่น เกรด3อื่นจะมี skill blast หนึ่งหาเพลงโคโคโรเป็นคนเดียวที่ไม่มีเพราะว่า skill อยู่ที่มิเชล เพราะฉะนั้น มันยากไหมก็ไม่ยาก เพราะฉะนั้นอย่างพวก deck นี้ยังไงต้องใช้มิเชลเป็นโครงเป็นแกนหลักเป็น the แบกของ deck อยู่แล้วนะฮะ ก็ใส่โคโคโร4นะครับ Bang Dream ทุกสายจะใส่เกรด3แค่4ใบนะฮะ เพลง Bang Dream ไม่ใช่ Bang Dream เพลงของ Happy Hello Happy World ก็จะใส่ไว้อยู่ 6 ใบนะครับ เพราะใส่ 6 ใบนี้นะ ก็เพลงหลักที่ใช้บ่อยที่สุดก็จะเป็น Eco Sing a Song นะครับ ออเดอร์เพลงจะเล่นอยู่ที่ข้างหลังช่อง van เท่านั้น แล้วก็ skill นะครับ auto rear guard เมื่อ การ์ด Hello Happy World ถูก call ลงในช่วง Battle Phase ตัวนั้นจะบวกหมื่นด้วย อีก skill หนึ่ง auto rear guard once per turn นะครับ เมื่อ unit Happy Hello โจมตี ใช่ไหม ไม่ใช่ เมื่อจบการต่อสู้ของ Happy Hello นะฮะ สามารถ ลากเคาน์เตอร์ในช่อง van หรือช่อง rear ก็ตาม สามารถ counter blast หนึ่งลากการ์ดที่ติด Happy Hello หนึ่งใบจากมือลงช่อง rear ได้ ก็ กับ skill ล่างการันตีว่าซับ skill บนแน่นอน เพราะว่า skill ล่างลากลงมาปุ๊บ ตัวที่ลากลงมาจะบวกตัวละหมื่นแน่นอน ก็เป็นเพลงหลักเพลงที่ใช้บ่อยที่สุดในตอนเล่นนะครับ ก็จะเป็นเกียรติ3นะฮะ เพลงที่คุณพ่อคิดว่ามีโอกาสใช้น้อยและคุณพ่อไม่ค่อยได้ใช้ก็จะเป็น เซไคโนบิโนบิเทเชอร์นะครับ ก็เป็นเพลงเกรด2นะครับ จะเล่นได้เมื่อ van เราเป็นเกรด2 continue ในช่อง rear ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด2หรือสูงกว่าอยู่ในแถวนั้นทั้งหมดจะบวก 5,000 อีก skill หนึ่ง auto ในช่อง rear เหมือนกันนะครับ once per turn เมื่อ Hello Happy World โจมตีฮิตสามารถจั่ว1แล้วก็ soul charge 1ได้ก็ถ้ามันขึ้นมือตอนเกรด2ก็เอามาเล่น ถ้าไม่ขึ้นมือก็ไม่ต้อง หรือว่าถ้าเอามาเล่นจริงก็คือเล่นตอนที่ soul เราค่อนข้างขาด ก็จะบวกพลังและขู่ฮิตไปเนาะก็เป็นเพลงที่คุณพ่อไม่ค่อยชอบนะฮะ แล้วก็อีกใบหนึ่งที่ค่อนข้างจะใช้บ่อยนะฮะ ใส่มัน3ใบเพราะอะไร เพราะว่าถ้ามันขึ้นตั้งแต่เกรด1ก็ใช้ไปเลยนะครับ เป็น อิโกโน อะไรเนี่ย โอชิ นั่นแหละใช่ไหม เป็นเกรดเพลงเกรด1นะครับ ก็ auto rear guard เมื่อลงสนาม ถ้า vanguard เราเป็น Happy Hello ดูการ์ดดู top deck 2ใบ1ใบขึ้นมือ1ใบเข้า soul นะครับ ใช้ง่ายมากๆ ก็เป็นใบที่เอาไว้เพิ่ม soul สำคัญคือมันเอามาเพิ่ม soul แล้วเปลี่ยนมือได้เนาะ โอเค ก็เกรด2เกรด2แน่นอนนะครับ ตัวหลัก The Back ก็จะเป็นโคโคโลเกรด2นะฮะ พลังหมื่น shield 5,000 auto rear guard เมื่อลงสนามดู top deck 7ใบในช่อง van นะ เมื่อลงช่อง van ดู top deck 7ใบ แสดงการ์ด1ใบที่ติดชื่อโคโคโลจากกองแล้วเอาขึ้นมือก็จะเอาเกรด1เกรด2เกรด3ขึ้นก็ได้แต่ขอให้มันติดโคโคโลก็พอ อีก skill ในช่อง rear นะครับ เมื่อลงสนาม ลากมือ1ใบลงมาด้วย ก็สามารถเพิ่ม wave ได้1 wave ลากลงมาแล้ว call ครับ แล้วก็ skill โคโลโล โคโคโลลากอีกคนหนึ่งมา ก็จะ skill คล้ายๆกับของโกพาลาดินที่ลากเพื่อนได้แต่ว่ามันเก่งกว่านะฮะ เพราะว่า ปกติแล้วจะลากใครก็จะลากคนนี้เนาะ อ่ะฮากุมินะครับ เป็นเกรด2พลังหมื่น shield 5,000 skill สั้นๆ skill เดียวนะครับ auto rear guard เมื่อลงสนามบวกหมื่นจบ โคโคโลลงมา ลากฮากุมิฮากุมิบวกหมื่นถ้าลงมาใน battle phase แล้วถ้าเล่นเพลงเกรด3แล้วก็บวกหมื่นคู่บวกเป็นตี30,000กับตี20,000ถ้าเหยียบ front ก็30,000 30,000หรือ20,000 40,000แล้วแต่เลยว่า คุณจะเหยียบ front หรืออะไรยังไงนะครับ อีกคนนึงที่ค่อนข้างจะใช้กันน้อยนะ เพราะว่ามันใช้ soul นะครับ ก็จะเป็นคาโอรุเกรด2พลังหมื่น shield 5,000 auto rear guard เมื่อลงเมื่ออยู่นี้โจมตี ถ้ามีการเล่นเพลง Happy Hello ใน turn นี้ soul blast 1คู่แข่งจะต้องเอา rear guard ทั้งหมดที่เสพได้มาเสพก็บังคับเสพ มันเก่งขนาดไหนมันก็ไม่ได้เก่งมาก แต่ว่าบางทีเจอติดไว้เพราะว่าบางทีเจอพวก clan ที่ปูบอร์ดอย่าง Accel อย่างโกอย่างทาจิในอนาคตอะไรพวกนี้มาก็โดนคาโอรุกวาดทิ้งหมด ซึ่งบางคนอาจจะไม่ใส่คาโอรุเพราะว่าของไทยไม่เหมือนกับของญี่ปุ่น ถ้าไม่ใส่คาโอรุมีอีก character หนึ่งที่ค่อนข้างจะแนะนำ3ใบนะครับ หรือ 4 ใบก็ได้ จอมโจรคิดนะฮะ The Phantom Thief ทำไมถึงใส่ มันจะเป็นตัวเพิ่ม wave ที่ 8 ให้กับ deck นั่นเองนะฮะ เพราะว่าปกติ deck เนี้ยสามารถตีได้ 7 wave แน่ ๆ อยู่แล้ว ถ้า combo ขึ้น soul พร้อม มือพร้อม ทุกอย่างพร้อม 7 wave จัดไป แต่ถ้ามีจำนวนคิดมันจะเป็น wave ที่ 8 นะครับ เกรด2พลัง 9,000 shield 5,000 auto จากบนมือ ถ้า unit ของคุณโจมตีไม่ hit blast 1 soul 1 call ตัวมันลงมา ตัวมันบวกหมื่น แค่นี้เลย ง่ายมากและเก่งมากนะครับ ก็ถ้ามีจำนวนคิดและยังคิดว่าเขารู้ยังไม่อยากใช้ตอนนี้ อาจจะอยากรอทาจิมาก่อนค่อยใช้ หรืออาจจะรอทาจิอะไรนะโนวาหรือเกรดเนมาเยอะก่อนแล้วค่อยใช้ ตอนนี้ยังอาจจะอยากใช้ตัวนี้ก็เพิ่ม wave 8 wave ไปนะครับ แล้วแต่ชอบนะ จะใส่ใครก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าถามคุณพ่อนะ คุณพ่อใส่คาโอรุเพราะอะไร เพราะติดธีมนะครับ จบ ติดธีมชนะทุกสิ่งนะฮะ แล้วก็ The Bag นะครับ หมี น้องมิเชลนะฮะ หมีผู้ซึ่งแบกทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เป็นเกรด1พลัง8,000 shield หมื่น auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ Hello Happy World ในช่อง rear โจมตี soul blast 1ยกใบนั้นขึ้นมือนะครับ ไม่ติด once per turn สามารถยกได้เรื่อยๆ ถ้าคุณมี soul และมันเป็นตัวของ Happy Hello อีก skill หนึ่ง active ในช่อง rear guard ถ้าคืนนี้ไม่เคยเล่นเพลงมาก่อน counter blast 1หาเพลงของ Happy Hello จากกองหรือจาก drop 1ใบ call ลงสนามแล้วเล่นเลย ไม่ต้องแปลกใจถ้าคุณพ่อจะพูดว่า Happy Hello หรือ Hello Happy เพราะว่าคุณพ่อถนัดพูดว่า Happy Hello มากกว่า Hello Happy นะ มันก็เลยติดปากนะครับ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงว่าอะไรเพราะว่าเป็นอย่างนี้อยู่แล้วโคโคโรนะครับ ใส่ไว้4ใบ เป็นเกรด1พลัง 8,000 shield หมื่นเป็นโคโลโรเกรด1นะครับ ก็ auto van rear นะครับ เมื่อ unit นี้โจมตีหรือ boost hit โจมตี hit เองหรือจะ boost hit ก็ได้ สามารถดู deck 2ใบ แสดง Happy Hello 1ใบนะครับ ที่เหลือเอาขึ้นที่เหลือเราเอาแสดง1ใบที่ติด Happy Hello ขึ้นมือและที่เหลือเรียงใต้นะครับ ก็เอาไว้หาของเล่น อีกคนนึงเป็นเกรด1ใบสุดท้ายนะฮะ ก็จะเป็นคานอนเกรด1พลัง8,000 shield หมื่น auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ใน boost ถ้าเล่นเพลง Happy Hello ใน turn นี้ สามารถยกคานอนขึ้นมือและ soul charge 1ได้ก็ boost เสร็จยกขึ้นและชาร์จนะครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เพิ่ม soul ได้แล้วก็เอามาเพิ่มขึ้นมือปั่น wave ได้นะฮะ อย่างที่คุณพ่อบอกไปแล้วว่า deck นี้มันสามารถใส่แอนิเมชันได้ เพราะฉะนั้นคุณพ่อไม่สามารถไปหา Happy Hello ไม่ใช่ <laughs> ดอ PG ของ Bang Dream ได้เพิ่มนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยใช้ของที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นคุณพ่อมีดอ PG โคนันเยอะพอสมควรก็เลยใส่ดอ PG โคนันแทนนะครับ ไม่เป็นไรนะ ใส่ได้นะครับ ของไทยนะ ตัวใหญ่ว่าของไทยนะฮะ deck นี้ต้องการมือเล่น เพราะฉะนั้นคุณพ่อใส่ดอธรรมดาอีก2นะครับ แล้วก็จะเป็น cri 6นะ เพราะว่า deck นี้ไม่ต้อง cri ก็ตายได้นะฮะ7 wave force 7 wave ยังไงก็ตายนะฮะ เป็น cri 6ใบ ก็จะเป็นจั่ว6 cri 6 heal 4นะฮะ เป็นมาตรฐานเลยของ Vanguard V เนาะ อ่ะ เริ่มนะครับ วิธีเล่นของ deck นี้ค่อนข้างจะง่ายแบบ easy มากๆนะฮะ ก็ไม่ซีเรียสอะไรก็ลงเป็นโคโคโรยาวไปนะฮะ โคโรโร1แล้วก็โคโรโร2มือเป็น deck ที่ขึ้น1ขึ้น2นะคุณพ่อแนะนำว่าให้เก็บมือไว้ ไม่ต้องลงไปลงทีเดียวตอนสุดท้ายหรือคุณอาจจะลงคาโอรุมา เพราะว่าถ้าแบบเจออย่างเงี้ยฝั่งตรงข้ามอาจจะเป็นแบบ deck ปูบอร์ดเร็วที่มี rear น่าสนใจเยอะคุณอาจจะลงคาโอรุมา แล้วก็เล่นเพลงเกตหนึ่งปั้ง ชาร์จจั่วชาร์จไปได้หนึ่งใบ แล้วก็คาโอรุตีถอด soul ยิงทิ้งก็ได้ หรือต่อให้คุณไม่มีคาโอรุและต่อให้คุณไม่มี unit เล่น แต่ว่าถ้าไอเพลงเกตหนึ่งขึ้น ตั้งแต่เกตหนึ่งคุณก็เล่นเพลงไปเลยนะ soul blast สองไม่ใช่ soul blast เปิด top deck สองใบอันขึ้นมาหนึ่งใบขึ้นมือหนึ่งใบยัด soul แล้วก็จบ turn ระเบิดทิ้ง ride สองแล้วถ้าคุณยังจั่วมันไม่ได้อีก คุณก็เล่นอีก top deck สองใบหนึ่งใบยัด soul หนึ่งใบจั่ว แล้วก็จบ turn ก็ระเบิดทิ้ง แล้วก็ขึ้นสามนะครับ แน่นอนนะว่าต้องขึ้นเป็นใครก็ต้องขึ้นเป็นโคโรโรแน่นอนคนเดียวคนนี้คนเดิมนะฮะ Imaginary Gift deck นี้จะใช้ force หนึ่งข้างนะฮะ จริง ๆ ใช้ force สองได้ไหม คุณพ่อเคยดื้อดึงที่จะใช้ force สองนะ มันก็ได้ได้ไหมมันก็ได้แหละ แต่ว่าใช้ force หนึ่งค่อนข้างจะดีกว่านะ คือคุณพ่อไปดื้อมาไปดื้อมาแล้วไง ไปดื้อมาแล้วไง อ่ะ skill โคโรโรครับ เมื่อลงสนามหามิเชลจากกองหนึ่งใบลงช่อง rear มิเชลจะลงฝั่งไหนก็ได้ ก็ลงตุด force ก็ได้ ลงตุดนี้ก็ได้เนาะแล้วแต่ชอบลงตุด force ก็ได้ แล้วก็กด skill มิเชลต่อเลยก็ได้ เพราะว่ายังไงเราเล่นเพลงเกรด3อยู่แล้วแล้วก็เล่นเพลงไปเลยนะครับ ก็จะเล่นเพลง Sing a Song นะ เพลงเกรด3นะครับ Echo Sing a Song แล้วก็โปรยโปรยมือโปรยมือเลย ที่คุณเก็บโดนเขาตีโดนเขายับมาสอง turn นั่นนะโปรยมาให้หมดนะฮะ ก็จะมีคานอนหนึ่งใบที่แนะนำให้ลงมีฮารุมิ แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็นโคโลโลหรือจะเป็นไอ้นี่ก็ได้แล้วแต่จะเป็นใครก็ได้และอีกคนหนึ่งหรือจะเป็นโคโลโลเกต3เลยก็ได้ไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ได้ยกอยู่แล้ว อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ เพราะยังไงมันมีมิเชลจัดให้มิเชลจับเคลียร์ให้อยู่แล้วอ่ะอาจจะเพิ่มความแรงและไม่อยากจะกินบอร์ดเขา คุณก็ลงเป็นฮารุมิไว้ไหนไว้นี่ก็ได้บวกหมื่นลงสนามบวกหมื่น13,000จะได้ไม่ต้อง boost เข้า อ่ะตี แล้วแต่ชอบแหละจะ boost ก็ได้ หรือจะไม่ boost ก็ได้ ถ้า boost ก็อาจจะขอมือเขาเยอะหน่อย หรือถ้าเขาอาจจะแบบมีสัก2 dam 3 dam เขาอาจจะไม่ป้องกันก็อาจจะปล่อยก็ได้1 wave หรืออาจจะป้องกัน5,000อาจจะ15,000แล้วแต่คุณเลย เสร็จแล้วมิเชล skill ครับ soul blast หนึ่งยก ตีข้าง 30,000 ไม่ boost skill มิเชลครับ คือโคโลโลอ่ะจะยกไม่ยกก็ได้ไอ้ข้างเนี้ยแล้วแต่แต่คอทับทิ้งก็ได้แต่ว่าถ้าฮารุมิไม่มีบนมืออีก ยังไงก็ต้อง soul blast หนึ่งยก van ตีโคโลโล skill ครับ ลากมือ2ใบลง เอ้ยลากมือ1ใบลง สิ่งที่จะลากต้องลากใคร ต้องลากโคโลโลเกต2 skill โคโลโลเกต2บอกว่าเมื่อลงสนามลากเพื่อน1ใบลง บวกหมื่นบวกหมื่นจากเพลง บวกหมื่นเมื่อลง ข้างเนี้ยตีเฉยๆที่40,000ข้างนี้ตีที่20,000 van ตี13,000เบาสุด van ตีเสร็จอาจจะให้คลินี่หรือคลิหลังหรือคลินี่แล้วแต่หรือเอ้ยคลิอาจจะให้ฝั่งนี้เพราะแรงมาก แต่ว่าพลังอาจจะให้ฝั่ง3ตัวนี้ก็ได้20,000ถ้าเขาไม่ตก trig หรืออาจจะ boost ก็ได้แล้วแต่ ก็อยู่ที่มือคุณและ soul มีอีก2ใบ อ่ะถ้ามือครบ ถ้าคิดว่าคุณปิดเขาได้ 20,000ครับ soul blast 1มิเชลยก 40,000 10,000 20,000 30,000 40,000 skill มิเชล soul blast 1ยก เมื่อจบการต่อสู้ของ unit Happy Hello ครับ skill เกิดพร้อมกันนะมิเชลกับ skill เพลง เพราะฉะนั้นคุณบอกว่ากด skill มิเชลก่อนเพื่อที่จะยกฮารุมิขึ้นมือ แล้วกด skill เพลงเมื่อจบการต่อสู้ลากมือหนึ่งใบครับ เหมือนเดิมโคโลโลบวกหมื่นครับ skill โคโลโลลากเพื่อนบวกหมื่นครับจากตัวเพลง จากเพลงบวกหมื่น skill ฮารุมิไม่ลงมาบวกหมื่น แค่เนี้ยป่ะ28ตีเมื่อจบเมื่อเล่นเพลงยกขึ้นมือ soul charge 1ตี 48,000จะยกไม่ยกก็ได้ อาจจะเก็บไว้เสร็จก็ได้ เพราะว่าถ้าเขาไม่ตายก็ค่อนข้างจะพิการ โดน7 wave ยังไงก็เหนื่อย ยังไงก็เจ็บ ยังไงก็จุกนะฮะ แถม2 wave สุดท้ายเป็นหมื่นกว่าด้วย และถ้าคุณมีจอมโจรคิดบนมือ ถ้าอยู่ในนี้โจมตี ถ้าอยู่ในนี้โจมตีไม่ hit อาจจะเป็น wave ที่5หรือเป็น ไอ wave ที่เป็น wave ที่7ที่เขา5 dam blast 1 soul 1ครับ ระเบิดทิ้งละคอบวกหมื่น27,000เอ้ย29,000มันจะไม่บวกหมื่นนะ เพราะว่าจำจนคิดไม่ติดเผ่า Happy Hello นะฮะ Hello Happy จำจนคิดไม่ติดนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะบวกแค่10,000ของจำนวนคิดก็จะเป็น29 surprise shot นะฮะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคุณพ่อไม่ได้ใส่นะฮะ ก็ deck ก็จะเล่นอยู่แค่นี้ง่ายมาก ง่ายแบบ ที่มันเก่งเพราะอะไร เพราะมันง่าย มันง่ายแบบ easy แบบ easy ขึ้น3ไล่หวดไล่หวดไล่หวดจบปิดเกม เก็บกลับบ้านประมาณนี้เลย ก็ไปลองจัดเล่นนะฮะ เก่งมากๆ หรือ จะบอกว่าวิธีรับมือกับ deck นี้ยังไง meta รับมือค่อนข้างยาก เพราะว่ามันไม่ต้องการอะไรเลย เขาไม่ขอมือเขาไม่มันจะ ยังไงดีล่ะ Happy Hello มันเก่งตรงที่มันไม่ขออะไรเท่าไหร่อ่ะมันไม่ขออะไรเลยมันแค่ คือ โคโลโลมันขึ้นปุ๊บมันลากมิเชลมิเชลลากเพลง3ใบแล้วแค่โคโลโลตัวเดียวขึ้นมาก็คือได้2ตัวแน่ๆแล้ว และที่เหลือคือแค่ภาวนาให้เขาไม่มี ให้เขาจั่วไม่เจอโคโลโลเกต2กับไม่จั่วไม่เจอไอ้เจ้าฮารุมิ แค่เนี้ยคือวิธีเล่นของมันคือแค่2ตัวเองมันเลยทำให้มันเก่งขึ้นมาและ2ตัวนี้มันใส่อย่างละ4แล้วเขาอมมือตลอดแล้วเขามีเพลงเกต1ที่หาของได้ที่สามารถเปิด soul charge แล้วหาแล้วก็หยิบขึ้นมือได้อีก1ใบ ฉะนั้นทำให้ deck มันถึงเก่งมากๆยากที่สุดก็คือ ให้เขาไอเนี่ยหรือเราไปเล่น deck โม่กองฝั่งตรงข้ามอาจจะต้องรอเมกาโคโลนีที่มันโม่กองได้หรือ ไล่หวดเขาก่อนที่เขาจะหวดเราก็จะมีพวกทาจิที่อาจจะไปสู้เขาได้นะฮะก็ ช่วงนี้ เจอบ่อยแน่นอนนะครับเบื่อหน้าโคโลโลน้องโคโลโลแน่ๆนะครับก็ ประมาณนี้ นะครับอาจจะช่วยไม่ได้เยอะว่าจะเจอ Happy Hello ทำไงเพราะว่ามัน ไม่มีปัจจัยภายนอกที่มันจะสู้ไม่ได้อะคือ อย่างสมมติไปเจอ deck อย่าง อะไรดี อย่างมูลา มีปัจจัยภายนอกคืออะไรคืออาจจะ ใส่อย่างละหนึ่ง อาจจะมีตัวที่ใส่หนึ่งเยอะหรือ soul ไม่พอหรือ blast ไม่พอแต่อันเนี้ย มันการันตีว่ามันใช้1 blast และ soul อาจจะ2 blast จากเพลงจากโคโลโลหนึ่งอ่ะใช้ blast เดียวด้วยจากเพลงเพราะโคโลโลก็ไม่ใช้ blast เพลงก็ไม่ใช้ blast เพราะฉะนั้น ปัจจัยมันน้อยมันแค่ถ้าจั่วไม่ขึ้นเขาก็แพ้นั่นแหละถ้าเขาจั่วขึ้นคุณก็เก็บ deck bye bye จ้านะฮะ โอเคน่าจะ เข้าใจไม่งงนะครับเพราะว่าค่อนข้างอธิบายให้แบบค่อนข้างจะครบถ้วนนะฮะ ตามความคิดคุณพ่อน่าจะครบนะฮะโอเค วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ